ค่ะ ก็ชื่อนันค่ะ ก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่2ค่ะ ก็มีขนาดก้อนเนี่ย 2.1 เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าก็คือผ่าตัดออกไปแล้ว แล้วก็คีโมฉายแสงครบแล้ว ดูข้อมูลนะคะ ก็เห็นว่ามีสมุนไพร เป็นสวนสมุนไพร แล้วก็มีอาหารสุขภาพค่ะ ก็เลยลองเลือกมาพักที่นี่ แล้วก็อากาศร่มรื่นด้วย เป็นผักปลอดสารนะคะ ก็คือเราดูแล้วเชื่อถือได้ว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนนะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ เพราะว่าคิดว่าก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าก็รักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันมาครบแล้ว แล้วก็ต้องดูแลตัวเองต่อไปอีก ก็เลยคิดว่าสมุนไพรก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ ผลออกมาก็ดีค่ะ ก็ตั้งแต่ทานมา นี่ก็คือผลเลือดก็คือขึ้นมาอยู่จนอยู่ในเกณฑ์ปกติ เม็ดเลือดขาวปกตินะคะ ขึ้นมาแล้วก็เม็ดเลือดแดงค่าฮีโมโกลบินทุกอย่างก็คืออยู่ในเกณฑ์ของคนปกติหมดแล้วตั้งแต่มาพักที่นี่ก็คือรู้เลยว่าอาหารมีส่วนสำคัญ ก็กลับไปก็คือต้องดูแลตัวเองอีกเป็นระยะเวลาไปเป็นอย่างน้อยเนี่ย5 ปีก็คือจะตั้งใจว่าจะทานสมุนไพรต่อไป แล้วก็อาหารก็คือต้องเปลี่ยนเป็นพวกผักเป็นพวกปลาแทนอยากฝากให้ถึงผู้ป่วยคนอื่นเหมือนกันก็คือมะเร็งเนี่ยคือมันมีทางรักษาได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเคยรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้วเนี่ย ก็ลองมองแพทย์แผนไทยหรือว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยก็มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ช่วยในเรื่องของมะเร็งได้ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ก็อยากให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับทางผู้ป่วยที่คิดว่าจะรักษาควบคู่กันไปกับแผนปัจจุบัน หรือว่าจะใช้เพียงแค่สมุนไพรอย่างเดียวก็ดีค่ะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ <chuckles>